ส่งตู้เย็นไปที่บ้านพี่เอกเลยมันใหญ่เกินไปที่เราจะขนไปเองพี่เอกบอกว่าจะไปบ้านพี่เอกจริงเหรอ
<laughs>
พี่เอกเห็นผมนั่งอย่างนี้คิดว่าผมสำอางใช่ไหม ผมนี่สายลุยนะพี่พี่เอกครับแล้วตอนเย็นน่ะปกติที่บ้านพี่เอกทำกับข้าวกินไหม
ครับ ซื้อข้าวแกงน้ำพริกอะไรไปกินกัน
น้ำพริกนี่คือของที่มีติดบ้านเลยเหรอพี่
ใช่พี่อร่อยนะ
เดี๋ยวพี่เอกลองชิมน้ำพริกผมนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำส้ม
<laughs> ทำไมอะพี่เอก
ถึงร้านขาประจำผมอร่อยพี่
ผมพี่เอกจะเลี้ยงผมจริงเหรอ
จริงพี่
ไม่เป็นไรพี่เอกเดี๋ยวผมไปนี่
ไม่ได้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 พี่ผมเลี้ยงเขาผมขอเลี้ยงครับพี่
อ๋อ
ครับผมพี่เอาน้ำส้ม4 แก้วครับทานเลยไหม
ได้ครับพี่
เอาผมพี่เจาะให้เขากินเลย
ขนลุกจริงๆอะเนี่ย
ใช่พี่
ขอบคุณมากนะครับพี่
โชคดีมากเลย
พี่เขาถามช่องไหนไอ้
คาโตะน้ำพริกคาโตะพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอร่อยนะพี่เอก
ใช่
ครับ
ครับ
อ๋อได้ครับมาเลยตัวเล็กขอบคุณมากนะครับคุณแม่ตั้งใจเรียนนะตัวเล็ก
ครับ
แบบแม่โทรศัพท์มาหนูเจอ
โอ้ยิ้มใหญ่เลย <laughs> บายขอบคุณครับแปลกๆไหมพี่
<laughs> ครับผม แปลกๆครับ
เริ่มแปลกรีบไปส่งพี่เอกดีกว่าว่าเดี๋ยวมาทำงานต่อ
ไม่เคย หูย
หนักไหมพี่เอก
หนักพี่
โอ้โห ผมบอกเลยที่นอนต้องนิ่มแน่พี่เพราะว่าเท่าหนักขนาดนี้
<laughs> ครับ
พี่เอกนั่งหน้าโอ้โหที่นี่ก็หนัก
ใหญ่จริง
ได้ใช้ขายของแน่พี่เอก
ครับให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปไหมได้ครับพี่
ไปด้วยกันไปด้วยกันเราก็ต้องนั่งกันไปให้ได้โอเคฮะ
เกรงใจจริงๆ
ไป let's go พี่เอกครับคือรถขับเข้าไปไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ครับได้แต่มอเตอร์ไซค์
อ๋อชุมชนคลองบางบัว
ไปตามทางเลยครับ <laughs> ซอยจะแคบหน่อยแหละครับ
ได้อยู่ครับพี่มอเตอร์ไซค์มาหลบก่อน
ไกลไหมพี่
ไม่เป็นไรพี่กราฟไหวไหมกราฟกราฟหอบนิดหนึ่งนิดหนึ่งได้อยู่
<laughs> จะถึงแล้วพี่ใกล้แล้ว
อุ้ยมีไก่ด้วยพี่เอก
ครับผมนี่ซุ้มไก่
โอ้มีพี่ตกปลาด้วยผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะตรงเนี้ยผมไม่รู้ด้วยว่ามีชุมชนที่เป็นแม่น้ำ กัดไหมพี่
ถึงแล้วครับพี่
ถึงแล้วฮะ
<laughs>
แม่สวัสดีครับมีน้ำพริกมาส่งครับแม่
แม่งง
ปูเลยพี่เอก
<laughs>
น่าจะนอนสบายอุ้ยขอบคุณครับพี่เอกไม่เป็นไร
บนพวกพี่ๆมาก <laughs> บูทับไปเลยพี่ชึบว้าว
ว้าวดีพี่จะได้นอนสบายๆพี่เอก
<laughs> ครับผม
ทำงานเหนื่อยๆโอเควันนี้ก่อนเป็นไงพี่
ครับพี่โอ้ นิ่มพี่ ดีกว่าเดิม
นิ่มไหม
ครับผม
เฉียบเดี๋ยวลองไปลอง เตาอ๋อตัวนี้อย่างดีเลยพี่เอกบอกว่าพี่ชอบทำขนมเขาเลยเลือกอันนี้มาให้พี่
นี่
เดี๋ยววันหลังผมมาชิมขนมฝีมือพี่ได้ไหม
ได้ครับ
<laughs>
นี่ครับผมขอบคุณมากมากเลยพี่ขอบคุณสุด
ขอบคุณพี่เนย มีเครื่องซักผ้านะครับพี่เนยเดี๋ยวมาส่งอย่างสุดท้าย
ๆอย่างสุดท้ายคือตู้เย็น
ต่อจากตู้เย็นขึ้นต้นด้วยน้ำลง
น้ำพริกกระโตะ
<laughs> ใช่พี่เอกได้ชิมโอเคนี่พี่เอกน้ำพริกอะไรนะพี่กาโตะ
ครับ ฮอตโตะผมชอบทาน
พี่เอกลองชิมนะผมขอได้อย่างได้ไหมพี่พี่เอกพูดตรงๆแบบห้ามอวยอ่ะ
อร่อยกินกับข้าวได้ครับ
จริงเหรอพี่
จริงชาติกลางๆไม่เผ็ดมาก
เห็ดต้มยำให้ฮอตโตะพี่เอกอีกลังหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากเลย
เอาไว้ทานกับข้าว
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับพี่เอกจริงๆแล้วอ่ะผมมาเพิ่งทำน้ำพริกได้ไม่นานพี่กำไรก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่ผมอยากเห็นรอยยิ้มของพี่
ครับ ครับผม ขอบคุณฮอตโตะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆเลย
ขอกอดทีนึง ขอบคุณครับ เฮงๆเดี๋ยวผมมาชิมขนมนะพี่เอกผมรบกวนอีกอย่างนะพี่ผมไปละอันนี้มันอ่านว่าอะไรพี่เอก
ฝากติดตามฮอตโตะด้วยนะ
นี่
<laughs>